นะ ตรงนี้นะคะ มีหมูอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เราจะลองฆ่าหมูดูฮึบโอ้โห เนื้อกระจาย น่ากลัวมาก สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ใน Minecraft Mod กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเป็น mod ฟิสิกส์นั่นเอง ทุกอย่างเนี่ยมันเวลาเราตีมันแตกมันจะแตกแบบเหมือนฟิสิกส์โลกอะไรเงี้ย มันจะเก๋ๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองตีต้นไม้กันก่อนเลยเป็นอย่างแรกดีกว่านะคะ ต้นไม้นี่เป็นพื้นฐานของการที่เข้ามาเล่นใน Minecraft เอาต้นนี้ด้วยใหญ่ดี โป๊ะโอ้โห ใบมงใบไม้ร่วงมากันหมดเลย โอ้โหอลังการมากเรารอดูที่พื้นนิดนึง ร่วงมาหมดเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ใบเบยนะคะ นี่ มาทั้งลำต้นแล้วก็ใบโอ๊กเมื่อกี้แกะกินอาหารใช่ไหม โอเค แล้วลองตีดอกไม้ดูฮึบ โอ้ ดอกไม้ก็เนียนอยู่นะ ดูสิ ค่อยๆร่วงแบบร่วงลงมาไม่ได้แบบว่าแตกโป๊ะๆไปเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูหญ้ากันบ้าง หญ้าก็เหมือนกับดอกไม้นะคะ เหมือนดอกไม้เลย แล้วเราลองดูต้นขาวดูต้นขาวฮึบ โป๊ะ โอ้อันนี้ร่วงมาทั้งลำต้นเลยนะคะอ๋อถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยมันจะแบบว่าพังทลายทั้งต้นเลยนั่นเองโอ้เลิศมากอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในหมู่บ้าน NPC ดีกว่า คือเกดมาถึงที่หมู่เกิดมาปุ๊บก็มาเจอที่หมู่บ้าน NPC เลยพอดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มาเรามาที่เสานี้กันก่อนดีกว่านะคะ ทุบ โอ้โห สุดยอดเอาขออีกที เอาตีด้านบน ชึบ ห่อตีด้านล่างเฮ้ยเรามาเพื่อทำลายใช่ไหม <laughs> อ๋ออีกอันหนึ่งที่เกดอยากเห็น คบเพลิงทุกคนเราลองดูว่าถ้าคบเพลิงมันพังแล้วจะเป็นยังไงฮึบ <laughs> ว้าว เดี๋ยวเราลองดูหินดูนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มันจะเป็นยังไงทุบตรงนี้เลยค่ะฮึบโอ้ ว้าว เดี๋ยวพังทั้งหลังเลยหรือเปล่า อ๋อแค่โซนนี้แล้วก็ด้านบนด้านบนเดี๋ยวเรามาดูกล่องดีกว่านะคะ ดูเชสดูบ้างฮึบเชสไม่มีอะไร เตียงล่ะ เตียงก็ไม่มีอะไร เตียงก็คือทุบเฉยๆนะคะ เอามาดูดินกันบ้างดีกว่าฮึบฮึบโอ้ นี่มันแตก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 แล้วมันก็ค่อยๆพังไปนะคะอ๋อดินก็จะประมาณนี้ มันยังไม่พังแบบสมบูรณ์มันจะค่อยๆค่อยๆพังไปเรามาดูที่เห็ดฮึบ น่าพังทั้งหมดเลยโอ้โห ประตูล่ะคะ ประตู โอ้เก๋มาก ง้อ รั้ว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 ฮึบ ฮึบฮึบรั้วก็จะพังเร็วนิดนึง ฮึบ ทำลายบ้าน ดูสิพังยังไง มันก็จะค่อยๆค่อยๆพังลงมาเดี๋ยวต้นไม้พังไปกับเขาด้วยหรือ โอ้ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เกดอยากจะเห็นก็คือถ้าเราฆ่าสัตว์เนี่ยมันจะตายยังไงทุกคน นะตรงนี้นะคะมีหมูอยู่ตัวหนึ่งนะคะเราจะลองฆ่าหมูดูฮึบโอ้โห เนื้อกระจายน่ากลัวมาก โอ้ my god น้องน่าสงสารอะ18บวกเนี่ย โหดเกินเลยอย่างงี้โอ้โห ไหนอยากเห็นทั้งไก่แล้วก็วัวเลยนะคะจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราโอ้ ลองนี้ก่อนลองนี้ก่อน ชึบโอ้เฮ้ยเนียนอยู่ เนียนอยู่เนียนอยู่ทุบข้าวทุบข้าวทุบข้าวอ้อ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าฆ่าคน <laughs> ขอโทษนะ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 ขอโทษโอ้โห โคตรโหดเลยทุกคนตัวแตกกระจายเห็นยังเส้นเลือดโอ้ เดี๋ยวเราไปตามหาไก่แล้วก็วัวกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เก๊ก็เจอไก่นะคะแล้วก็เจอวัวไหมวัวกับม้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราลองฆ่าไก่ดูว่าจะเป็นยังไงขอโทษนะลูกอย่าหนีฉันเลยโอ้โห โคกระจายเฮ้ยอันนี้คืออะไรหงอนเหรอ หงอนมันด้วยอ่ะ อ่ะชึบ2 3 4โอ้โห โอ้ god พอมันตัวใหญ่อะเศษมันก็จะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยโอ้ my god แล้วเกดอยากจะรู้ว่าถ้าเป็นม้าลายอื่นม้าสีอื่นเนี่ยลองม้าสีดำเศษมันจะเป็นดำไหม ฮึบ โอ้โหนี่ไงเศษจะเป็นดำด้วยแล้วถ้าม้าขาวอะ โป๊ะโป๊ะ เศษมันก็จะเป็นเศษสีขาวๆนะคะทุกคนอุ้ยม้าอย่ามาทำร้ายฉันไปเราไปดูวัวกันดีกว่านะคะดูวัวฮึบโชะโชะโอ้ เรายังไม่ได้ลองแกะเลยดีกว่านี่บีเรามาเดินมาเจอแกะบินมาเจอแกะขอสักนิดนึงโอ้โห ตายแบบขนหลุดด้วยทุกคน <gasps> my god น่ากลัว คล้ายๆดินนะคะมันก็จะแตกแบบดินเลย ใช่โอ้พื้นแตกละเอียดมากว้าว เรามาเจอผึ้งด้วยค่ะไหนเราลองดูซิว่าเอ๊ะยังไม่ได้ฆ่าเดี๋ยวหัวมันกระแทกเดี๋ยว เฮ้ยหัวมันกระแทกลังตายอะทุกคน โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย ผึ้งหัวกระแทกตาย นี่ไงก็เจอ ปราสาททะเลทรายนะคะทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่ด้วยนี่ด้วย อ๋อ โอ้ ตีแล้วก็แตกแตกเฮ้ยน้องตุยน้องตุยน้องตุยจะโดนทับตายไหมลูก ในนี้มันจะมีระเบิดด้วยใช่ไหมคะถ้ามันระเบิดเนี่ยมันจะเป็นยังไง เอาละเดี๋ยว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 พร้อมนะทุกคน พร้อมนะ1 2 3เอาแล้ว ถึงไหมตู้ไหมตู้ตู้ตู้โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอด <laughs> ว้าว อ่ะโอเคเอามุมนี้ละกันแล้วก็ลองทุบดูนะคะว่าจะเป็นยังไงฮึบ มันจะพังแค่แนวตรงนะคะแค่เส้นแนวตรงของมันเท่านั้นเองโว้โห เกยังไม่ได้ลองเลยว่าถ้าทุบกระจกเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮึบ ก็พังเป็นแนวตรงขึ้นไปเหมือนกัน ประมาณนี้ โอ้โห พังพินาศ แล้วถ้าเป็นบล็อกหนังสือล่ะ อ๋อ มันก็จะไม่ค่อยเนียนหน่อยนะบางอันเนี่ยมันก็จะแบบ <laughs> พอได้อยู่แหละพอได้อยู่นะคะตอนนี้แกเข้ามาอยู่ที่นรกนะคะแกจะมาดูว่าพวกบล็อกในนรกเนี่ยมันจะยัง ร่วมกับ mod ด้วยหรือเปล่าโอ้ โหพังทั้งแถบเลยทุกคนโอ้ อันนี้คือ เละไปหมดเลยนะเนี่ยนี่แหละแล้วถ้าทุบพื้นก็จะแตกเหมือนกับปกตินะคะไหนเราลองฆ่า skeleton สิ สเกลมาขอขั้นโอ้โห <gasps> ตายโหดตายโหดตายโหดโอ้โห กระดูกกระจัดกระจายแล้วโครงกระดูกล่ะโครงกระดูกก็แตกไปแบบว่าแตกหมดเลยนะคะฮึบ แตกหมดเลยเหมือนกันแล้วบล็อกทอง โอ้โหโอ้โหพัง พังหมดเลย โชะโชะ กระจายทุกคนมาแล้วสลัมไฟขอลองค่าหน่อย อยากรู้เธอจะเป็นยังไงโอ้ โอ้มันแตกครึ่งมันหั่นครึ่งอ่ะมันหั่นครึ่งทุกคนแล้วมันก็แบบเอาตัวเล็กออกมาทุกคน อ้อ หั่นครึ่งตายนะคะ อ้อ มาเจอกับ glowstone นะคะเดี๋ยวเราลองทุบดูโอ้โห พังทั้งหมดเลยอ่ะลองทุบอันล่างสุดฟึบ โอ้มันพังไปถึงข้างบนเลยด้วยนะคะ เละเทะเลยอ่ะลองดูต้นไม้ ชุบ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 โอ้พังทั้งต้นเหมือนกัน ว้าวแกเจอโรงเพาะเห็ดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่มันคือปราสาทนั่นเองนั่นมันค่อยๆพังขึ้นไปแล้ว Nether wart ไหมหูด Nether นะคะเต็มเลยนะคะโอ้ ทำลายทางไปเรื่อยๆ อยากไปลองฆ่า blaze ดูเหมือนกันเห็ดล่ะฮึบ เห็ดก็แบบตายแบบน่ารัก <laughs> ไม่ใช่เห็ดตายเห็ดแบบแตกออกมาแบบน่ารัก เราเจอศัตรูข้างหน้าแล้วต้องจัดซะหน่อยไหมล่ะอยากรู้เหมือนกันว่าจะตายยังไงอย่าล่วงลงไปนะเอาล่วงไปแล้วตัวนี้ละกันโอ้โหกระดูกดำกระจัดกระจายเลยครับผม <laughs> เราเจอเบรดแล้วเราก็ต้องลองดูว่ามันเดี๋ยวฆ่าทีละตัว ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงโอ้ กลายเป็นเลโก้เลยเหมือนเลโก้มากแล้วทุบบล็อก อันนี้ก็คือแตกธรรมดานะคะและอีกที่หนึ่งที่แกอยากจะมานะคะนั่นก็คือ นี่เลยปราสาทใต้น้ำนะเอ้ยลองฆ่าปลาหมึกดูก่อนไหมปลาหมึกโอ้โห เฮ้ยแล้วมันก็ลอยได้ My God แล้วน้องปลาล่ะน้องปลาโอ้โหน้องปลาก็แตกละเอียดแตกละเอียดแตกละเอียดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่าไม่ได้เหรอได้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 ตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก ฆ่าเจ้าตัวเล็ก โอ้โห เนื้อกระจายเจ้า ดูน่ากลัวมากมาเราลองเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะทุบเลยนะคะทุบเลยนะคะ ฮึบ โว้โหแตกแบบค่อยๆแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วมันก็ลอยขึ้นไปด้านบนเหนือน้ำอ่ะเฮ้ยมันดูดีมากเลยทุกคน มาเราเข้ามาดูด้านในกันดีกว่า ฮึบนี่ล่ะปุ๊บปุ๊บคือพางทองก็ไหลลงมาหมดเลยทุกคนโอ้โหได้ทองเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผมมันลอยได้ด้วย คือทุบทีเดียวคือเสร็จเลยเฮ้ยลงหมดนี้ดีนะทุบทีเดียวคือจบนะ ไหนลองอันนี้สิ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห เป็นปลาแซลมอนแร่น่ากินเลยทีเดียว <laughs> โอ้ แล้วก็มีเป็นฟองน้ำเปียกนะคะ โอ้ทุกคนดูลอยแบบอ่องฟอง น่าเก็บมากเลยเหลือเกินมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฆ่า2ตัวสุดท้ายดูนะคะ3ตัวแล้วกันเอาเป็นซอมบี้ด้วยเริ่มที่ซอมบี้ก่อนเลย โอ้โห มา แล้วก็ skeleton หิมะนะคะโอ้มีแมงมุมมาให้ฆ่าด้วย <laughs> โอ้โหแมงมุมก็แตกละเอียดเลยแล้วก็ creeper ตัวสุดท้าย ฮึบ ฮึบ โอ้ ทุกคนพี่เกดอยากจะรู้ว่าถ้าเราวางระเบิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรามาลองวางระเบิดกันครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปดีกว่าเอาตรงนี้เลยละกันนะคะ นี่ โป๊ะ จุเอาเดี๋ยว ต้องวางนี้มาแล้ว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  ตู้ โอ้โห สุดยอดเฮ้ย เอาอีกเอาอีกจอบมาดูดี โอเค ตู้มตู้มโอ้โหโว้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 โห ดินระเบิดออกมาเลยทุกคนเฮ้ยเอฟเฟกต์ดีมากอะ <laughs> กระจายทุกคนกระจายโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะอย่าลืมกันนะทุกคนยังไงก็กลับมาดูพี่เกดกันด้วยนะ รักทุกคนแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้พี่เกดไปแล้วบ๊ายบาย รักนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ